สารวัตรจอห์นครับ หน่วย เอส พี เอฟห้าสิบ
อืม
กระจายกำลังตรวจดูรอบที่สามในระยะห้ากิโลเมตรจากร้านของผู้ต้องสงสัยเออ
อืม
เออ ยังไม่พบอุโมงค์เลยครับ
อืม เอาละแอนเดอร์สัน พวกเราไม่มีเวลาจะเล่นเกมตอบคำถามกับนายมากนักนะ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนายแล้ว ที่จะรับสารภาพว่า นายเป็นคนฆ่าคุณโรแบร์โต อืมจริงอยู่ นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะสิ่งที่นายพูดเราอาจจะใช้ปรักปรำนายในชั้นศาลแต่ถ้าหากนายให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อุโมงค์
มันไม่มีอุโมงค์เว้ย อืม อืม
เขาอาจจะไม่เกี่ยวกับคดีนี้ก็ได้นะครับ
อืม ทำไมมันจะไม่เกี่ยว
อุ้ย
อย่าลืมสิว่านี่ไม่ใช่รายแรก
เยอะ
ยังมีคุณคูตินโยคุณอลองโซและคุณโคเซ่อีก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตในบริเวณใกล้เคียงกัน และผู้ตายทุกคนมาจอดแวะที่ร้านของนายหมด ที่สำคัญดูเหมือนว่าทุกคนจะมีปากเสียงกับนายด้วย ใช่ไหม แอนเดอร์สัน
ชื่อไม่เข้ากับหน้ามันเลย
อืม Playback Stop มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากรู้ก่อนจะจับตัวเหี่ยวๆของนายยัดเข้าคุกไปนอนคลุกกับขี้ไก่และได้สามีใหม่เป็นมาเฟียแดนประหารก่อนที่ผู้ตายจะออกไปจากร้านของนายและไปตายบนถนนนายพูดอะไรกับพวกเขา
อ๋อ
อืม
ก็ผมบอกให้เขาระวังอุโมงค์ไง
อุโมงค์บ้านป้ากันสิเว้ยเฮ้ยอุโมงค์อะไร
แย่แล้วสารวัตรจอมครับใจเย็นครับใจเย็นๆ
โอ้ยเครียดโอ้ ยอยากทำร้ายมันเหลือเกิน
สารวัตรจรคะ
แต่ทำไม่ได้ต้องทำร้ายตัวเองโอ้ย
เออเออ
โอ้ใจเย็นครับ
เออ คือเราได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาแล้วค่ะหลังจากที่สารวัตรให้พวกเราเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณถนนที่เกิดเหตุนะคะ
ฮะ กล้องวงจรปิดบ้านเมืองนี้มันใช้งานได้ด้วยเหรอ
เออไม่ได้ค่ะ
นั่นไง
แต่ว่าเราได้ภาพจากกล้องบนหมวกกันน็อกของผู้ตายมาแทนค่ะ
ฮะ คราวนี้แหละแอนเดอร์สัน แกดิ้นไม่หลุดแน่ ฆาตกรที่ฆ่าคุณโรแบร์โต ก็คือ กล้วยทอด
กล้วยทอด
เฮ้ย
อ๋อ อุ้ย
ดูเหมือนว่า
ฮะ
โรเบโตจะมองไม่เห็นคุณป้าขายกล้วยทอดเลยนะคะ
เออ
อุ้ย
อย่าว่าแต่กล้วยทอดเลย ควายทั้งตัวก็มองไม่เห็น
อุ้ย
ย้อนกลับดูดิ หยุด ถ้าพี่ขับรถเร็วแบบเนี้ย มุมมองในการมองเห็นยิ่งลดต่ำลง
โอ้
แล้วถ้าไอ้เบื้อกเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมุมมองในการมองเห็นจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจะลดเหลือเพียงแค่ ห้าสิบ องศา นี่แหละคือวิสัยทัศน์อุโมงค์ ขับรถมาเร็วเท่าไหร่ยิ่งมองไม่เห็น เผื่อมีอะไรโผล่มากลางทาง เบรกทันไหมไม่ทัน ก็บอกแล้วว่าให้ระวังอุโมงค์ เรื่องแค่นี้ก็ยังไม่รู้อีกเหรอ
โง่
โฆษณาเขาก็มีให้ดูอยู่
ครับโง่ครับ
ปล่อยได้หรือยังอ่ะ
ไม่ปล่อยพี่เขาดิ
อืม ครับ
โอ้ย
ไม่อ่ะมันเสียเวลาเวลาเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
โอ้ครับพี่ปล่อยครับ
เอาปล่อย
ครับผม
อย่าขับรถเร็ว
อืม